สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กล่าวคำขอขมาโทษนะครับ
อาจริเยปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราธังขมตุโนภันเต
ผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วกระทำคืนตามธรรม เราขอรับโทษนั้นของเธอไว้ ผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วกระทำคืนตามธรรม ถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น
ธรรมามะภันเต
อาวุโสแม็กพระสูตร เตียงน้อยพระสูตรเตียงน้อย แล้วก็สถูป ต้นสาระ ขอถ่าย
อาจริโยเมภันเตโหหิ อายสมโตนิสายวัจฉามิ ท่านเจ้าข้า ขอท่านโปรดเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะอาศัยท่านอยู่
โอปายิกัง
สาธุภันเต
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต
ปาสาทิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุภันเต
อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเตมิ
สาธุ
อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเตมิ
สาธุ ในพรรษานี้ก็ลองพยายาม ลองอยู่ด้วยอานาปานสติ อย่างที่พระเจ้าได้ทรง ใช้เป็นวิหารธรรมตลอด ทุกครั้ง เป็นส่วนมากที่จำพรรษาการ แม้เพียงลัดนิ้วมือ พระผู้มีพระภาคก็ ชมและสรรเสริญ ก็ฝากไว้สำหรับในพรรษาเพียงเท่านี้ก็ อนุโมทนากับ ปางพุ่มนะครับ สิ่งที่พวกเราได้กระทำต่อ ครูอาจารย์ ด้วยความ รักความเคารพความกตัญญู แล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆเสมอมา ในสิ่ง ที่ ผ่านมาก็ขออนุโมทนา ขอให้ผลของการกระทำ ของพวกเรา จงเป็นเหตุปัจจัยให้ มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยตามที่พระเจ้าทรงตรัส ไว้อันเป็นส่วนหนึ่งของ องคุณ 11 ประการ ที่พวกเราจะเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัย สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ